Share&Chill วันนี้จะพาไปลองใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ที่เขาเปิดใหม่ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย คือมันดีนะ แต่ก็มีจุดแย่ให้ตำหนิ เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อใครยังไม่เคยขึ้น ถ้าเราขับมาจากถนนกาญจนาภิเษกใต้ มาถึงแถวๆวงแหวนบางขุนเทียนประมาณ 1 กิโลเมตร เขาจะมีป้ายใหญ่ชัดๆ เขียนว่า ทางออกไปสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ให้เพื่อนๆเข้าซ้ายเพื่อออก และรอเข้าด่านเก็บเงินได้เลยนะ แต่จุดเนี้ยอยากจะ complain ถึงคนใช้ถนนและการทางพิเศษหน่อย เพราะรถติดจุดนี้ประมาณ 40 นาที เพราะอะไรดูในคลิปนี้เลย 1 คือมีช่องเก็บเงินแค่ 2 ช่อง แบบจ่ายเงินสด 1 ช่อง และอัตโนมัติ 1 ช่อง คนมักง่ายที่ต้องจ่ายเงินสดก็ขับเข้าช่องทางจ่ายแบบอัตโนมัติ แล้วไปเบียดเข้าเอาข้างหน้า น่าเบื่อสุดๆ พอขึ้นไปแล้วคือโล่งจริง ไม่ต้องเบี่ยงหลบรถใหญ่ ไม่ต้องมุด ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย จำกัดความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิวข้างทางคือสบายตา ทางโล่งเหมือนขับอยู่คนเดียว ตอนนี้เขายังไม่เก็บเงินนะ เขาเปิดให้ทดลองใช้ฟรี 24 ชั่วโมง ขับชิวๆ พอใกล้ถึงทางลง มีป้ายบอกก่อนประมาณ 1 กิโลเมตร ลงด่านมาแล้วก็เข้าถนนเอกชัยให้ชิดซ้าย จะเข้าทางหลักมุ่งหน้าสมุทรสงครามก็ชิดขวาเพื่อเข้าเลนใน ถ้าใครต้องวิ่งเส้นนี้บ่อย แนะนำเลยว่าควรลอง มาลดเวลาเจอรถติดบนพระราม 2 ได้แบบจริงๆ ถ้าเขาจัดการตรงด่านเก็บเงินบางขุนเทียนได้นะ สำหรับรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ รอบหน้าพาไปเที่ยวไหน โปรดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ Share&Chill วันนี้จะพาไปลองใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ที่เขาเปิดใหม่ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย คือมันดีนะ แต่ก็มีจุดแย่ให้ตำหนิ เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อใครยังไม่เคยขึ้น ถ้าเราขับมาจากถนนกาญจนาภิเษกใต้ มาถึงแถวๆวงแหวนบางขุนเทียนประมาณ 1 กิโลเมตร เขาจะมีป้ายใหญ่ชัดๆ เขียนว่า ทางออกไปสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ให้เพื่อนๆเข้าซ้ายเพื่อออก และรอเข้าด่านเก็บเงินได้เลยนะ แต่จุดเนี้ยอยากจะ complain ถึงคนใช้ถนนและการทางพิเศษหน่อย เพราะรถติดจุดนี้ประมาณ 40 นาที เพราะอะไรดูในคลิปนี้เลย 1 คือมีช่องเก็บเงินแค่ 2 ช่อง แบบจ่ายเงินสด 1 ช่อง และอัตโนมัติ 1 ช่อง